ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่กับผมโปเต้ก็อตซ่านะครับ วันนี้ผมได้แบบ อ่าเคย คิดจะไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits นะคือแบบตั้งใจจะเลิกเล่นตั้งแต่แรกแต่ผมอ่ะไม่ได้เล่นนานใช่ไหมผมเลยอยากลองกลับมาเล่นไว้ทุกคนว่าแบบว่าแบบวันไหนๆผมก็แบบไม่ได้เล่นเลิก <laughs> พูดยังไงวะโอเคไหนๆก็แบบผมแบบไม่ได้เล่นนานใช่ไหมผมจะมาลองเชิงไว้ว่าพวกไก่ๆมันจะโหดขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะไม่หรอกเพราะผมตึงเกินไงแบบไม่อยากกินพะโล้อะไรเนี้ยอืมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มผลก่อนนะครับทุกคนโอ้ได้ dark fruit โอ้กินเลยแล้วกัน โอเคโอเคทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่าทุกคนว่าผมจะรอดหรือไม่รอดครับอันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาเนาะก็เข้ามาอยู่ดีคนก็ออกไปเต็มเลยผมก็เลยเดี๋ยวจะย้ายเซิร์ฟอยู่ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มดูเลย เจอกูแน่ นี่ไงเห็นไหมทุกคนผมตึงมากนี่นี่นี่อะไรมัน <laughs> เอ้ยมันจะไปไอ้กล้วยไอ้กล้วยมันหนีผมทุกคนไอ้กล้วยมันหนีผมแล้วมันหนีผมแล้ว ทำไมกูกากอย่างวะนะเฮ้ย โอ้ยคนอื่นทำไมผมตามใครไม่ทันหรอวะ นี่แม่งโกง เฮ้ยโดนปะวะ ไม่โดนได้ไงวะนะเออช่างแม่งแล้วกันผมปล่อยตัวนี้ไปดีกว่าแม่ง ขี้เกียจไล่ล่ามันละเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ดีกว่าเอาผลพิษโอ้โหผลพิษ โอ้โหไม่ค่อยน่าโอ้โห แม่ง อ่า ผมทำไงดีทุกคน อ่าผมจะเข้าไปเอามัน อ่าเสร็จกูละงานนี้ เฮ้ยมาชาคาโปเอาแม่งกูก็ยังไม่ติด เออนี่นี่ผลพิษเออ นี่โปรดำดินโปรดำดิน นี่นี่มันไม่ธรรมดาว่ะทุกคนมันไม่ธรรมดา ผมต้องถอยก่อนทุกคนเพราะเรามันแปลงร่างเนี่ยผมโคตรอันตรายเลยแบบผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปครับ เอ้ยตรงนี้มันเกิดเกิดการพีพีขั้นสูงสุดนี่นี่นี่ เฮ้ยทำไมมันโหดจังวะ มันผลพิษมันแรงแรงจัง เออทุกคนแรงแรงจังวะ เออโอ้โหกูไปดีไหมเนี่ยโอ้โหไปดีกว่าโอ้กูจะตายแบบนี้เละแน่บอกเลย ฮ่าฮ่า อ่า อ่าเฮ้ยทำไมกูนุกจังวะ นี่นี่จะไปไหนจะได้ไปไหนเฮ้ยมันมันอยู่ไหนอะทุกคนคือแบบ อันนี้อันนี้ เออ โดนปะไม่โดนโดนมั้ง เฮ้ยมันกดผมลงอ่ะทุกคน อ่าฮะ อ่าฮะ ทำไมกูโลกจังวะเนี่ย มันจะไปไหน อ่าฮะ ไม่ไหนกูจะตามโอ้ เอ้า ทุกคนทำไมกูโง่จังวะเนี่ย แบบกลายเป็นคนกากไปเลยโอ้โหกูจะตายละกูไปดีกว่า หนีดีไหมวะเนี่ยโอ้ไปละ ไปละ ไปละ ขึ้นมาด้านบน มันอุ้ยมันยังจะตามมาอีกเหรอทุกคน อันนี้มันกะไม่ปล่อยเฮ้ยกูตายพิษไหมเนี่ย นี่มันกะไม่ปล่อยว่ะทุกคนมันกะไม่ปล่อยโอ้โหมันกะกูไม่ได้โอ้โหมันจะไม่ปล่อยกูเลยใช่ไหมเนี่ย ผมก็ผมก็อยากฆ่ามันนะทุกคนแต่ว่าพอเราผมจะฆ่ามันแล้วมันแบบมันเหลี่ยมหนาเตอะเกิน มันเป็นผลที่แบบโคตรจะเกรียนมันไม่ได้เกรียนมากเราบอกเลย นี่เจอกูแน่อืม อ๋อเจ็บทุกดอกบอกเพื่อนรักไปดิอ๋อเรียกเพื่อนนะเรียกเพื่อนนะเรียกเพื่อนเปล่าเรียกเพื่อนเปล่าน้อง เออกูจะตายเฮ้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 ยมันไม่ใช่นะเออ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้เฮ้ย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 ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ครับพี่ไม่เอาแบบนี้ผมไม่อยากตายเออมันเอาเร็ว เออเดี๋ยวทำไมมันติดพิษไกลจังวะโอเค โอ้ ผมต้องหนีมันไกลเลยว่ะทุกคนพลังแปลงร่าง เก็บ skill บินมันสุดละ นี่พอราม skill บินมันหมดผมก็จะเข้าไปหามัน แล้วก็เหลี่ยมหนาเตอะ เออมันเปิดมันเปิดโปรมันเปิดโปรทุกคนมันเปิดโปรเฮ้ยไอ้ skill นี้แม่งแรงว่ะเกลียด skill นี้จัดเลยโอ้กูตายเนี่ย อ๋อวันนี้ตายเนี่ยไม่รอดหรอก ดูไม่รอดหรอกแบบเนี้ย เฮ้ยรอดอยู่อ่ะอ๋อรู้รู้ละมันมี limit ของมันอยู่นี่ว่ะ โอเคเราต้องสู้มันได้นั่นหนึ่งผมต้องหาจังหวะ หาจังหวะสวนจังหวะนี้ผมจะสวน เฮ้ยไม่มีเอาเฮ้ย มันไม่มันมันไม่ได้เก่งอะไรหรอกเพราะมันแค่ได้ผลพิษด้วย อ่าเจอกู โอ้ เล่นยากว่ะตอนเนี้ย ไม่ใช่ตายกูพูดเป็น อาร์ วี เลย เออ ว่ากูตายกูตายแน่ๆกูบอกเลยกูตายแน่ๆ เออผมจะรอดไหมวะเนี่ยคนดู เฮ้ยไม่ อ๋อว่าลงน้ำตายไหมอ๋อตายเองวะอ๋อ อ๋อยัยนี่โง่นะโง่นะ โอ้กูจะตายไหม ตามผมมาทุกคนมาโคตรกดดันเลย เจอกูแน่เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูต่อยมันไม่ เหมือนฮาคิเหรอ ไม่ไหนโอ้โหทุกคนผมบอกนะทุกคนแบบสิบสิบนาทีเนี้ยแบบตั้งใจจะมาล่าค่าหัวสุดท้ายไม่ได้ล่าสุดท้าย อืมโอ้กว่าจะตายโอ้ได้คิวสักทีแม่ง ไล่ฆ่ามาตั้งนานมามามาตัวต่อไปเลยเนี่ย มาหาพี่เหรอน้องรู้รู้ไก่ไก่เอาเฮ้ย ทุกคนโอ้ฝ่าแบบเลิกเล่นแล้วกลับมาแบบไม่โอ้โห ทำไมคนอื่นแม่งกินหนาจังวะทุกคนทำไมแบบโดนตีนิดเดียวกูจะตาย เอ้ยนี่ไม่ไก่ทุกคนโอ้ยโอ้มีแต่พวกไก่มั้งดูทรง โอ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้ตึงทำไมกูกากจังวะทุกคนคือแบบเราจะแพ้สองจุดห้าไม่ได้นะเว้ย เออ จับได้สักทีโป๊ะ ตายไหมเนี่ยโอ้ไม่ตายด้วย อยากซูมนะใช่ไหมซูมเป็นเอลสูใน อาร์ วี เลย อืมโอ้ไม่โดน อืม มันไม่ตายได้ไงวะนะแม่งโป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมอือนะเกมอือเกมอือเอ้ยแม่งเกมอือ ทุกคนมันจะทำไงดีวะเนี่ยทำไมกูอ้างจังวะเนี่ยอ่า โป๊ะไม่ตายมันไม่โดนด้วยซ้ำ เออโดนสักที ตายเออตายสักที โอ้เกือบไม่รอดแล้วกูก็แบบอืมคือก็ยังจะตึงอ่ะน้องก็ตบ สองจุดห้า ได้ไปโชว์ในคลิปเนี้ยอืมมามามาเจออีกตัวละ ไม่ได้เล่นตรงไหนได้เล่น เฮ้ย นี่ข้างหัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเริ่มไม่ไฟอ่ะเด้อ มันเริ่มไม่ไฟละ มาดิมา เออสเต็ปสเต็ปคาบูชาสเต็ปคาบูชาขั้นเทพว่ะมันจะรอ one shot combo เราเหรอวะ มันรู้ดีจังวะ อืม แม่ง อืม กูไม่เคยตีกับแบบกิวใครโดนหรือไม่ยัง โอเค ได้อยู่ยังพอพอดูได้พอดูได้อยู่ไหนวะ นี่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 ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเปิดครับไม่ อ๋ออะไรของผมเนี่ย โอ้ มันรู้ดีอ่ะทุกคนไอ้นี่นี่มันสเต็ปว่ะ นี่ไม่ไก่นี่ไม่ไก่ก็ยังไก่กว่าผมอยู่ดีทำไมกูรู้สึกโอ้ ผมต้องใช้สมาธิอย่างสูง ปาไปไม่โดนโอ้โห ทำไมผมโง่อย่างวะเนี่ย เออเออกว่าจะโดน อ๋อ นี่มันไม่กากอ่ะทุกคน แบร อ๋อผมจะตายละ แบบนี้เละแน่ จับได้สักที อืม จะตายยังจะตายแล้วน่ะ โอ้ไม่ไหนจะโดนมันน่ะ ไม่เหมือนคนที่แบบใช้ skill กาก อืมตายเออกว่าจะตายปั๊มศพนี่เปิดโปรนี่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 ยังไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูไม่รู้จะมีเหยื่อให้เราฆ่าอีกหรือเปล่านะ มามา มา โอ้โหผลพระผลพระซะด้วยผลพระซะด้วยโอ้โหโคตรเกลียดผลพระเลย อืมคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอน้อง คิดว่าเฟี้ยวมากเหรอ มาดิมาโอ้ใช่เอ็กซ์สุด เฮ้ย มันถึกทนทานจังเลย ผมกลัวมันบั๊กหนีว่ะทุกคน ถ้าบั๊กหนีนี่จบเลยนะ มันไม่บั๊กหนีหรอกผมว่าอ๋อมันเซตเปล่าเอ้ยมันเซตเปล่าสงสารมัน ห่างไม่เซตหรอยง้อฮ่าฮ่าเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนมันหนีไปแล้วทุกคน เหยื่อกูไม่นะ ไม่ไม่นะทุกคนผมจะตายแล้วไม่ ไม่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  ไม่ไม่นะไม่นะ มันมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยทุกคน เหมือนจะได้กำไรสองตัวเลยวะเนี่ยบางทีผมอาจโอ้โหมันอันตรายวะ มันอันตรายจริงวะ เฮ้ยรีบฆ่ารีบฆ่าเอาเลือดเออสวยได้เลือดแล้วมาต่อมาใช่ไหมมามึงจะมาอ๋อได้สองอ๋อได้สองอ๋อ อ๋อไอ้ไอ้เนี่ยของมันอ่ะ ไอ้เพื่อนนายไม่นายไม่คิดจะสู้กับเราเหรอเพื่อน ติดโอ้ผมเป็นโรคอะไรวะเนี่ยทุกคนคือแบบทำไมผมต้องติดตลอดวะ ติดติดเหรอติดเหรอ เฮ้ยมาใกล้ๆหน่อยน้องอืม ไม่โอ้ กลับกลับตั้งหลักก่อนตั้งหลัก เอาเฮ้ย มาดิมามาดิมาให้หมดเลยมาให้หมดเซิร์ฟให้หมดเซิร์ฟ มีตึงกว่านี้ไหม ปิ้ว เอ่อเอ้ยเอ้ย อืมโอ้โห superhuman ติดไม่ไม่ใช่ superhuman อ่า shisui ติดพื้นอีกแล้วตั้งแต่ superhuman superhuman ก็พอๆกันเลย อืม ไม่โดนอ๋อทำไมกากจังวะเนี่ย ทุกคนครับไม่ต้องแบบมาใส่ร้ายผมนะผมรู้ตัวเองว่าผมกากมาก เฮ้ย อืมโอ้ยังจะไม่โดนอีก ท้อละเริ่มท้อละอืมอืมไม่โดนใช่ไหมมึงอ่ะไม่โดนใช่ไหมมึงอ่ะ อาทีนี้มึงอ่ะ จะเล่นไปไหนจะเล่นไปไหนนี่ไง ว่าไงเพื่อนนายบอกบูเอ้าเอ้ามันบอกบูลลี่คุณกำลังบูลลี่หรอไม่ได้ตึง อ๋อผมแค่มาล่าค่าหัวอะไรของมันวะ อ่าเบรเอ็มน็อตโอเคโอเคโอเค มัน คือกูเข้ามาล่าค่าหัวแล้วกูผิดเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋ออ๋อ นี่ทุกคนมันชอบอ๋อกูปิงอ๋อกูปิงอะไรของเกมนี้น่ะ ไม่เป็นโรคอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเปิดผมให้ได้เลยอ่ะ อ๋อของมันไม่รู้เรื่องของมันอยู่เลยทุกคน อ๋อ ยังไม่หยุดเปิดอีก เอาตายนะน้องวันนี้ตายนะน้องตายนะน้องวันนี้ตายนะน้อง ดูสู้ไม่ดูรุ่นสู้ไม่ดูรุ่น อ๋อระวังยศหายนะสู้ไม่ดูรุ่น อืมเออว่าจะตายนี่ซ้ำศพด้วยข้อหามากวนต่อ โอเคทุกคนคิดว่าน่าจะพอได้แล้วแหละโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนโอเคบุยคลิปหน้าอยากผมเล่นเกมอะไรพิมพ์บอกมาได้เลย